คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปค้าง่ายขายคล่องกับนมตามะลิกันก่อนนะครับแล้วทัวร์ลงพุงของเราวันนี้เราจะไปที่เชียงใหม่ครับไปโรงแรมศิริปันนาโอ้โหโรงแรมอยู่ในเมืองสวยด้วยกับผู้โชคดีท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงครับ
ช่วงค้าง่ายขายคล่องกับนมตรามะลิ
ค้าง่ายขายคล่องกับนมตามะลินะครับวันนี้ผมมีนัดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแถวย่านงามวงวานนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนลำบากมากแต่ว่าตอนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปสอบถามเธอกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่พิสมัยโอ้โหเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะคุณตี๋อ้วน ใช่ค่ะ
โอ้โหลำบากมานานแล้ว
ลำบากค่ะ
ลำบากเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนครับ
เนี่ยค่ะเย็บผ้าเนี่ยค่ะ
เหรอฮะแล้วดีไหมครับ
ค่ะ ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเป็นไงบ้างชีวิตตอนเย็บผ้า
ค่ะ หนูปวดหลังค่ะ
ปวดหลัง
ก็สายตาไม่ค่อยดี
เหรอครับเห็นบอกตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีชีวิตดีขึ้นด้วย
ค่ะ
มันดีขึ้นยังไงฮะ
ก็มันทำแบบง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายค่ะไม่ต้องมาเหนื่อยมากแล้วก็มีเวลาไปดูแลสามีด้วยค่ะค่ะ
อืม อ๋ออ๋อ เหรอครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอาชีพใหม่กันหน่อยดีไหมเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่ไงครับธุรกิจใหม่ที่ลงทุนกับอาชีพใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพี่พิสมัยถึงเลือกลงทุนกาแฟโบราณกับนมตามะลิล่ะฮะ
อ๋อเพราะพี่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เพราะติดใจในรสชาตินมข้นหวานแท้ค่ะ
อ๋อก็เลยเลือกเลยถ้างั้นเดี๋ยวนี้ขอลองชิมสักแก้วได้ไหมดูซิฝีมือเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่พิสมัยด้วยนะครับในฐานะที่เปลี่ยนอาชีพใหม่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะดีขึ้นค่ะ
เขาที่บอกคนเรานะครับท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอยนะครับเราก็มีกำลังใจเป็นกระเช้านมตามะลิมอบให้ค้าง่ายขายคล่องเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
วันนี้ผมมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับน้องสาวผู้โชคดีคนหนึ่งนะครับจากจังหวัดอุดรเขียนเข้ามาในรายการของเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียนเข้ามาบอกอยากมาเที่ยวภาคเหนืออยากมาโรงแรมห้าดาวไม่ผิดหวังเลยนะครับวันนี้เนี่ยพี่ตี๋อ้วนแล้วก็รายการเนี่ยพาน้องปุ๋ยเนี่ยมาที่โรงแรมศิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาแห่งนี้นะครับสวยมากนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศที่เห็นนี่นะครับสามารถมาพักผ่อนได้ตามสบายตามอัธยาศัยทั้งครอบครัวก็ได้มาเป็นคู่ก็ได้แต่วันนี้น้องปุ๋ยมาเดี่ยวเสื้อที่น้องปุ๋ยใส่นี่เสื้อตี๋อ้วนชวนหิวนี่เรามอบให้ผู้โชคดีเลยนะครับใครอยากได้ก็เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท ตี๋อ้วน ดอท คอม นะครับแม่รับรองเอาไปใส่เก๋ไก๋สไลเดอร์ส่วนตอนนี้จะพาน้องปุ๋ยไปดูห้องพักสวยๆดีไหม
ดีค่ะ
ไป บอกแล้วที่เนี่ยนอกจากบรรยากาศดีห้องพักก็หรูหราเห็นไหมนี่เขาเรียกห้องวิลล่า ห้องยัง connect กันได้มาอีกห้องหนึ่งโอ้โห มากับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยวันนี้น้องปุ๋ยจะได้พักห้องอื่น
อ้าว
ห้องนี้ไม่ได้พัก พามาดูเฉยๆเดี๋ยวพาไปดูห้องพักไปนี่ตามเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยว้าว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 สวยงามไหม
มากค่ะ
ถ้ามากับแฟนนะเห็นโคมไหมน้องปุ๋ยจะกลายเป็นยุพดีแล้วแฟนน้องปุ๋ยก็จะเป็นสั่งมองจากภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลายแต่ว่าวันนี้น้องปุ๋ยมาคนเดียว ดูสิน่านอนจังเลย
พี่ตีของ
เอาเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพี่เดี๋ยวเตียงพังค่ะพี่
ขอโทษจ้าขอโทษลืมตัวเห็นห้องมันน่านอนอ่ะโอ้นี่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 
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้สปาด้วย
ให้สปาด้วยเหรอคะ
อ่าแล้วก็เปลี่ยนชุดสวยๆลงไปกินข้าวด้วยนะไปตากล้องตามมาเราไปถ่ายอินเสิร์ตกันดีกว่า เฮ้ยตกใจอะไร พี่ซ้อมถ่ายอยู่ อุ๊ย ตาย นึกว่าเก้าอี้ ตอนนี้เราก็พาผู้โชคดีน้องปุ๋ยนะครับมาที่ปันนาสปาแห่งนี้นะครับของโรงแรมศิริปันนาเดี๋ยวจะให้น้องปุ๋ยเนี่ยไปสปานวดตามคำขอแล้วเดี๋ยวเจอที่โต๊ะอาหารนะ
ค่ะ
โอ้น้องปุ๋ยนี่โชคดีจริงเลยนะครับการนวดสปาที่ปันนาสปาแห่งนี้นะครับเขาใช้นะครับเป็นคอนเซปต์อัญมณีเก้าชนิดด้วยกันนะครับแถมน้ำมันนี่ก็ไปตามกรุ๊ปเลือดต่างๆของร่างกายด้วยนะครับเดี๋ยวดูนวดเสร็จจะสวยขนาดไหนโอ้โหน้องปุ๋ย ว้าวโอ้โหแต่งตัวซะสวยเลยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นชาวเหนือแล้วเจ้า
ค่ะ
โอ้โหเป็นไงสบายไหมนวด
โอ้สบายมาก
ทางสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทสปาก็เตรียมอาหารให้น้องปุ๋ยแบบอลังการมากมีเนี่ยฮะที่เห็นสวยๆนี่นะครับเป็นซุปเห็ดครับมีข้าวซอยแซลมอนนะครับมี lamb leg steak นะครับมีลาซานญ่าแกงเผ็ดเป็ดย่างมีสปาเกตตี้คาโบนาร่าพิซซ่าสิริปันนาทำจากไส้อั่วเป็นหน้าไส้อั่วนะแล้วก็มีน่องเป็ดมันบดโอ้โหแล้วก็มีเครื่องดื่มพันช์รออยู่ด้วยอาหารอร่อยอร่อยที่พักหรูๆสบายๆราคาเป็นกันเองแบบนี้แล้วก็อย่าลืมแวะมานะอยู่เชียงใหม่ในเมืองนี่เอง
มันจังลำแต่แต่
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน ร่วมสนับสนุนโดยสลากออมสินพิเศษห้าปีโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 Star Mark Hygienic Thai Kitchen ดีไซน์เพื่อการใช้งานสำหรับครัวไทย
วันนี้ต้องขอบคุณโรงแรมศิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปามากจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเกิดมาเชียงใหม่แล้วจะมาพักเนี่ยมีส่วนลดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับรายการคุณตี๋อ้วนนะครับพิเศษนะครับเราให้ส่วนลดนะครับจองหนึ่งคืนเราแถมให้อีกหนึ่งคืนครับ
จองหนึ่งคืน
แถมหนึ่งคืนครับ
แถมอีกหนึ่งคืนโอ้โหถ้างั้นผมจองก่อนเลยนะฮะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
<laughs> วันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามมานี้นะครับมอบแทนคำขอบคุณจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมรีบมาแล้วครับหนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืนครับ